รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้นะครับเราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่3ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพนะครับ เตรียมคริสต์มาสมี4สัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะครับพ่อก็เลยตั้งหัวเรื่องในวันนี้ ว่า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี คำนี้เอามาจากบท พระคัมภีร์บทไหนเดี๋ยวตอนท้ายเราก็จะรู้กันนะครับแต่ก็เตือนใจเราอย่างดีว่าโอ้ระหว่างที่เรากำลังจะเตรียมพระกุมารมาบังเกิดฉลองคริสต์มาสเนี่ยอย่างน้อย จงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ อย่าทิ้งสวดนะครับ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะทุกอย่างเนี่ยแฝงความดีที่พระเป็นเจ้าประทานมาให้เราในสายตาเราเราอาจจะไม่ชอบนะครับจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีแล้วจิตใจเราจะสงบ บทพระวรสารของนบุญยอห์นในวันนี้นะครับเล่าฉากที่ชาวยิวจากกรุงเยรูซาเล็มและบรรดาชนเลวีไปถามท่านยอห์นที่ทำพิธีล้างณแม่น้ำจอร์แดน ว่าท่านเป็นใคร เราลองใช้จินตนาการว่าชาวยิวจากกรุงเยรูซาเล็มคนเหล่านี้น่าจะเป็นคนของกษัตริย์เฮโรด หรือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ชนเลวีก็คือคนของมหาสมณะผู้ดูแลพระวิหาร ถึงกับต้องออกจากราชสำนักและพระวิหารมาสืบถามหาความกระจ่างของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม เรารู้ได้เลยว่าสิ่งที่ยอห์นกำลังทำอยู่นั้นเป็นกระแสเขย่าสังคมมากเพียงใด จนชนชั้นปกครองต้องส่งคนมาหาท่าน เรายังจินตนาการต่อไปว่าแม่น้ำจอร์แดนยาวจากเหนือจดใต้ เวลานั้นยอห์นคงทำพิธีล้างอยู่ตรงส่วนล่างของแม่น้ำจอร์แดน ที่ใกล้กับกรุงเยรูซาเล็มเพราะตอนจบของพระวรสารวันนี้บอกอย่างชัดเจนว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานีอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน แล้วเราก็รู้ว่าหมู่บ้านเบธานีอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มแค่3 กิโลเมตร แม่น้ำจอร์แดนไหลจาก ทะเลสาบกาลิลีทางภาคเหนือ ยาวลงมาถึงทะเลตายเดดซี แล้วยอห์นล้างอยู่ตรงไหนล่ะทำพิธีล้างอ๋ออยู่ข้างล่างเพราะกรุงเยรูซาเล็มอยู่ข้างล่างนะครับ คนเหล่านี้เดินทางมาได้ง่ายๆเพราะว่าอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มไม่ไกลมากนักคำถามที่พวกเขาอยากได้จากยอห์นเพื่อนำกลับไปรายงานผู้ใหญ่ที่ส่งมาก็คือท่านเป็นใคร ทำไมจึงมาทำพิธีล้างเช่นนี้ เมื่อคนที่มาถามพยายามจะยัดเยียดให้ยอห์นเป็นใครคนหนึ่งที่พวกเขาพอจะมีความรู้ ตามที่ธรรมประเพณีเคยพูดถึงกันเช่น บางคนก็บอกว่าเอลียาจะต้องลงจากฟ้ามาเพราะเอลียาเป็นคนที่ชาวยิวเชื่อว่าเขาถูกยกขึ้นไปด้วยรถมาล้อลุกเป็นไฟไม่ตาย แล้วจะต้องกลับลงมาในโลกนี้เพื่อเตรียมทุกสิ่งให้พร้อมก่อนที่พระมหาไถ่หรือพระเมสสิยาจะเสด็จมา หรือบางคนก็บอกหรือยอห์นเป็นพระคริสต์ พระคริสต์หรือพระผู้ไถ่ที่ต้องเสด็จมาภาษาชาวยิวเขาเรียกว่าพระเมสสิยาคือพระผู้ไถ่นะครับภาษากรีกก็เรียกคริสต์คริสต์แปลว่ากษัตริย์ที่ได้รับการเจิมผู้เสด็จมา เพราะท่านดำเนินชีวิตศักดิ์สิทธิ์ผู้คนศรัทธาในตัวท่าน แต่ยอห์นตอบว่าไม่ใช่ และไม่ต้องมาสนใจว่าท่านเป็นใครท่านไม่สำคัญ พวกที่มาถามก็เซาซีเพราะต้องการคำตอบให้ได้เพราะเขาได้รับคำสั่งมาให้ถามก็ต้องเอาคำตอบกลับไปให้เจ้านายเอาคำตอบไปไม่ได้ก็ถูกลงโทษ ยอห์นจึงยกเอาคำของประกาศกอิสยาห์ที่พูดไว้เมื่อ600 ปีก่อนคริสตศักราช บอกว่า ข้าพเจ้าเป็นเสียงของผู้ที่ร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดาร จงทำทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงเถิด ทำไมอิสยาห์ต้องเทศเช่นนั้นเราได้อธิบายกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบ้างแล้วนะครับในบท อ่านของประกาศกอิสยาห์อาทิตย์ที่แล้วก็ได้พูดถึงว่ายอห์นนี่แหละเป็นคน ประกาศกอิสยาห์นี่แหละเป็นคนที่พูดบอกว่าให้ชาวยิวเตรียมหนทางจะมีเสียงหนึ่งร้องในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วยอห์นก็เลยบอกว่าคิดซะว่าท่านน่ะเป็นน่ะที่ อิสยาห์เคยพูดเอาไว้เมื่อ600 ปีที่แล้วเป็นเสียงที่ร้องในถิ่นทุรกันดาร ทำไมอิสยาห์ต้องเทศเช่นนั้นนะครับเราก็พอจะได้พูดกันไปบ้างแล้วแต่คนที่ถามไม่พอใจ ก็เมื่อท่านไม่ใช่เอลียาผู้มาเตรียมทุกสิ่งให้พระผู้ไถ่ ไม่ใช่พระเมสสิยาแล้วท่านมาทำพิธีล้างทำไม ยอห์นจึงตอบว่าพิธีล้างนี้เป็นเพียงการเตรียมจิตใจ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่สำคัญเพราะจะมีอีกผู้หนึ่งเสด็จมายิ่งใหญ่สำคัญกว่าข้าพเจ้าจนข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะแก้สายรัดรองเท้าของท่าน เช่นกัน การเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพก็คล้ายกับการเตรียมใจรอพบท่านผู้นั้นที่แม้ยอห์นก็ไม่กล้าแก้สายรัดรองเท้าของท่าน ชาวยิวก่อนจะได้พบพระเยซูเจ้าทรงออกเทศสอนกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์และฟังพระองค์เข้าใจรู้เรื่องก็ต้องมีการเตรียมจิตใจโดยเป็นทุกข์กับใจและรับพิธีล้างจากท่านยอห์น เราจะเข้าไปสมโภชคริสต์มาสต้อนรับองค์พระกุมารเจ้าพระศาสนาจึงขอให้เรากลับใจ ฟังเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารเป็นทุกข์กลับใจคือการเตรียมทางให้พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในใจของเรา บทอ่านที่หนึ่งประกาศกอิสยาห์ในวันนี้ เล่าต่อไปว่าท่านไม่ได้เพียงแต่บอกให้ตัดเส้นทางให้ตรงให้พระสวามีเจ้าเสด็จมาเท่านั้น ท่านอธิบายพระภารกิจของผู้ที่ได้รับเจิมที่จะเสด็จมาว่าจะทรงทำอะไร ท่านบอกว่าท่านผู้นั้นประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ปลอบโยนคนมีใจชอกช้ำประกาศอิสรภาพแก่เชลยปลดปล่อยผู้ถูกจองจำประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งที่ชาวอิสราเอลในยุคโบราณที่เป็นเชลยกรุงบาบิโลนก็หายอยากได้ทั้งสิ้น เพราะในขณะนั้นพวกเขาไร้ศักดิ์ศรีเหมือนคนต้องโทษในแดนในประเทศไปเป็นเชลยเขา มองไม่เห็นอนาคต อิสยาห์ให้ภาพของการช่วยพวกเขาว่าไม่เพียงแต่ช่วยให้ออกจากเป็นทาสในบาบิโลนเท่านั้นนะแต่จะกลับไปอย่างมีศักดิ์ศรีพระองค์ประทานความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้าเป็นเสมือนอาภรณ์ให้ทรงสวมใส่ ประทานความชอบธรรมให้ข้าพเจ้าเป็นเสมือนเสื้อคลุม ข้าพเจ้าเป็นเสมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะอย่างงดงามเหมือนเจ้าสาวประดับตนด้วยเพชรนิลจินดา พ่อแม่เท่านั้นที่จะแต่งตัวให้ลูกสาวลูกชายมีศักดิ์ศรีไม่อายใครได้แบบนี้ พระเจ้าของเราคือพ่อคนนั้น เมื่อได้กลับบ้านแผ่นดินบ้านเกิดก็จะเป็นดังนี้ เพราะแผ่นดินบังเกิดพืชผลและสวนทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นฉันใด องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงบันดาลให้เกิดความชอบธรรมและการสรรเสริญต่อหน้านานาชาติฉันนั้น ลองเอาหัวใจความรู้สึกของชาวยิวที่จะได้กลับบ้านเป็นคนมีศักดิ์ศรีมาเป็นหัวใจของเราและรู้สึกถึงชีวิตที่จะได้เกิดใหม่มาเป็นลูกของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้ ทำบาปเหมือนคนตายไปแล้วเพราะพระเยซูเจ้าประสูติมาไถ่บาปเรากลับมาเป็นลูกของพระ แล้วเราจะสัมผัสถึงความหมายของการเสด็จมาไถ่บาปมนุษย์ของพระกุมารเจ้าได้อย่างดีขึ้น เพลงสดุดีในวันนี้ไม่ได้นำมาจากหนังสือเพลงสดุดีแปลกมากเลยนะครับแต่นำมาจากบทพระวรสารของนักบุญลูกา เป็นบทเพลงของพระนางมารีเมื่อเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธหลังจากต้อนรับตอบรับเป็นพระมารดาตามที่ทูตสวรรค์กาเบรียลมาแจ้งข่าวแล้ว สตรีที่กำลังจะเป็นแม่สองคนคุยทักทายกัน คุยกันเป็นเพลงสดุดีและแม่พระตรัสกับนางเอลิซาเบธว่าวิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้ทรงกอบกู้ข้าพเจ้า ประโยคนี้แสดงว่าพระนางมารีเป็นสตรีชาวยิวที่อ่านพระคัมภีร์อย่างแน่นอน เพราะเป็นประโยคที่มาจากหนังสือประกาศอิสยาห์บทที่61วรรคที่10ที่เราอ่านกันในบทอ่านที่1เช้าวันนี้นี้เอง จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่1เป็นคำลงท้ายจดหมายโดยให้คำแนะนำการดำเนินชีวิตเพื่อรอรับพระคริสตเจ้าที่จะเสด็จมาอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ นักบุญเปาโลเสนอว่า จงร่าเริงยินดี เราเตรียมคริสต์มาสนะครับรอรับพระจงร่าเริงยินดี จงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี อย่าดับไฟพระจิตเจ้า อย่าดูหมิ่นการประกาศพระวาจา จงทดสอบทุกสิ่งและยึดสิ่งดีงามไว้ จงละเว้นความชั่วทุกรูปแบบ และอวยพรการเตรียมเสด็จมาพระกุมารเจ้าในสัปดาห์ที่3ของเราด้วยคำของนักบุญเปาโล ขององค์พระเจ้าผู้ประทานสันติบันดาลให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ ขอพระองค์คุ้มครองท่านให้พ้นคำตำหนิทั้งด้านจิตใจวิญญาณและร่างกาย เมื่อพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสด็จมาพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงซื่อสัตย์พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ ทรงทำให้สำเร็จคือกอบกู้ช่วยเหลือท่านในชีวิตตลอดไปจนบรรลุถึงเมืองสวรรค์ สวัสดีครับ
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสารประจำวันของนักบุญมัทธิว บทที่ 22 ข้อ 34 ถึง 40 เป็นเรื่องที่บัณฑิตทางกฎหมายทูลถามพระเยซูเจ้าเกี่ยวกับบทบัญญัติเอก ซึ่งพระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาไปว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ และสุดสติปัญญาของท่าน และท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มโดยตรัสอธิบายว่า
Nell'odierna pagina evangelica,
พระเยซูเจ้าทรงจัดตั้งเสาหลัก สำคัญสำหรับ
un dottore della legge domanda a Gesù
คริสตชนทุกยุคทุกสมัยไว้สองต้น
quale sia
โดยทรงใช้ บทบัญญัติที่เป็นรากฐานสำคัญทั้งสองข้อดังกล่าว
il grande comandamento,
นี้
cioè il comandamento principale
เสาหลักต้นแรกก็คือว่า
di tutta la legge divina.
หากยึดความรักเป็นหลักแล้วชีวิตทั้งทางด้านคุณธรรมและด้านศาสนาก็ไม่สามารถจะลดทอน
Gesù risponde semplicemente:
ลงเป็นการนบนอบด้วยเพราะความ
amerai il Signore tuo Dio
วิตกกังวลหรือถูกบีบบังคับ
con tutto il tuo cuore,
ได้
con tutta la La tua anima e con tutta la tua mente.
ส่วน เสาหลัก ต้นที่สองก็คือจะต้องรักทั้งพระเจ้าและเพื่อนพี่ น้องไปพร้อมๆกันจะแยกออกจากกันไม่ได้
E subito aggiunge, il secondo poi
นี่คือ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงใหม่ขั้นเบื้องต้นของพระเยซูเจ้า
è simile a quello: amerai il tuo prossimo come
และมันช่วยเราให้เข้าใจได้ว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้แสดงออกด้วยความรักต่อเพื่อนพี่น้องก็ไม่ใช่ความรักที่
te stesso. La risposta di Gesù riprende e unisce due precetti fondamentali
แท้จริงของพระเจ้า และในทำนองเดียวกัน อะไรก็ตามที่ไม่ได้เกิดจากความสัมพันธ์ของผู้
che Dio ha dato al suo popolo
หนึ่งกับพระเจ้าก็จะมิใช่ความรัก
mediante Mosè.
ต่อเพื่อนพี่น้องอย่างแท้จริง
E così supera il trabocchetto
ซึ่งพระเยซูเจ้าตรัสสรุปคำ
che gli è stato teso per metterlo alla prova.
ตอบของ พระองค์ว่า ธรรมบัญญัติและ คำสอนของ
Il suo interlocutore, infatti,
บรรดาประกาศกก็ ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติสองประการนี้
cerca di trascinarlo nella disputa tra gli esperti della legge
และในประเด็น นี้เองสมเด็จพระสันตะปาปาตรัสว่า
sulla gerarchia delle prescrizioni.
นี่หมายความ ว่าบทบัญญัติทั้งหมดที่พระเจ้าประทานให้กับประชากรของ
Ma Gesù stabilisce due cardini essenziali per i credenti di tutti i tempi.
พระองค์ จะต้องสัมพันธ์กันกับความรักที่มีต่อพระเจ้าและต่อ
Due cardini essenziali
เพื่อนพี่น้อง
della nostra vita.
ในความเป็นจริงบทบัญญัติทั้งหมดทำหน้าที่รองรับการนำความรักทั้งสองแบบนี้ที่แยกออก
Il primo è che la vita morale e religiosa non può ridursi a un'obbedienza ansiosa e forzata.
จากกันไม่ได้เพื่อเอาไปใช้และแสดงออก เหนือสิ่งอื่นใดความรักต่อพระเจ้าแสดงออกในการอธิษฐานภาวนา
C'è gente che cerca di compiere i comandamenti in modo ansioso o forzati.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ เคารพบูชา และความรักต่อเพื่อนพี่
E Gesù ci fa capire che
น้องซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่าความมีเมตตา
la vita morale e religiosa non può ridursi a un'obbedienza
ฉันพี่น้องนั้นเกิดขึ้นจากความใกล้ชิดการรับฟังการแบ่งปันและการดูแลใส่ใจผู้อื่น
ansiosa e forzata, ma deve avere come principio l'amore,
ที่สุดพระองค์ทรงเน้น ย้ำว่า
comunione che è dono da invocare ogni giorno,
ในพระ วรสารวันนี้เป็นอีกครั้ง ที่พระเยซูเจ้าทรงช่วยเราให้ก้าวไปยังบ่อเกิด
ma anche impegno personale,
แห่ง ความรักที่พวย
perché la nostra vita
พุ่งและมี
è di santità è
ชีวิต น้ำพุนี้คือองค์พระเจ้าเองที่จะได้รับความรักจนหมด
sempre nell'amore del prossimo. Questa è la verifica.
ใจในศีล
Se io dico amo Dio e non amo il prossimo,
มหาสนิท ที่ไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถทำลาย
la verifica di che io amo Dio è che amo il prossimo.
ได้ ศีล มหาสนิทเป็นของประทานที่จะต้องวอนขอกันทุกวันและก็ยังเป็นพันธกรณีส่วน บุคคลอีกด้วย
Finché ci sarà un fratello o una sorella
ทั้งนี้เพื่อมิให้ชีวิตของเราตก เป็นทาสไอดอลของโลกนี้
a cui chiudiamo il nostro cuore,
เครื่องพิสูจน์ หนทางสู่การกลับใจใหม่และสู่ความศักดิ์สิทธิ์
saremo ancora lontani dall'essere discepoli di Gesù.
ของเราจะอยู่ในความรักที่เรามีต่อเพื่อนพี่น้องเสมอ
Ma la sua divina misericordia
และตราบใดที่เรายังไม่มีพี่น้องชายหญิงอยู่ในใจ
non ci permette di scoraggiarci,
เราก็จะยังห่างไกลจาก
anzi ci chiama a ricominciare ogni giorno
การเป็นศิษย์ ตามที่พระเยซูเจ้าทรงขอจากเรา
per vivere coerentemente il Vangelo.
พระเมตตาของพระเจ้า ไม่ทำให้เราท้อแท้
L'intercessione di Maria Santissima ci apra il cuore
แต่ในทางกลับกันพระองค์ทรงเรียกเราให้เริ่มต้นใหม่ทุกวันเพื่อดำเนินชีวิตตามพระวาจาอย่างสม่ำเสมอ
per accogliere il grande comandamento, il duplice comandamento dell'amore che riassume tutta la legge di Dio e da cui dipende la nostra salvezza. E a tutti auguro una buona domenica. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
วันพุธที่ 28 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษและผู้จาริกแสวงบุญในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 นครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงสอนคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องการสวดภาวนาต่อไป โดยทรงเชื้อเชิญบรรดาสัตบุรุษให้หมั่นสวดภาวนาวอนขอในทุกช่วงจังหวะชีวิต แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดก็ตาม พระองค์ตรัสว่า การสวดภาวนาคือการแสดงออกที่ไม่มีวันสิ้นสุดของบทสนทนาแห่งความรักกับพระบิดาเจ้า นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเชื้อเชิญให้สวดภาวนาสำหรับบรรดาผู้ที่เรารู้สึกว่าเขาต้องมาเป็นผู้รับภาระจากบาปของเราด้วย
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Il nostro itinerario di catechesi sulla preghiera,
จากนั้นจึงทรงเริ่มสอนคำสอนสัตบุรุษเรื่องการสวดภาวนาต่อไป
dopo aver percorso l'Antico Testamento,
โดยทรงนำพิจารณาจุดเริ่มต้นพระ พันธกิจต่อสาธารณะของพระเยซูเจ้าที่เกิดขึ้นพร้อมกับการรับพิธีล้างของพระองค์ในแม่น้ำ
arriviamo ora a Gesù. Gesù pregava.
จอร์แดน
L'esordio della sua missione pubblica
โดยทรงตั้งข้อสังเกต ว่าบรรดาผู้ประกาศพระวรสารต่างเห็นพ้องต้องกันในการให้เหตุผลความสำคัญพื้นฐานของพระวรสารตอนนี้พระองค์ตรัสว่า
avviene con il battesimo nel fiume Giordano. Gli evangelisti concordano nell'attribuire importanza fondamentale a questo episodio.
ผู้ประกาศพระวรสารทุกคนพวกเขาพรรณนาถึง
Narrano
การที่มีประชาชนมาร่วมกันสวดภาวนา
come tutto il popolo si fosse raccolto in preghiera
และทรงชี้ให้เห็นว่าการรวมตัวกันครั้งนี้
e specificano
มีลักษณะของการ สำนึกผิดโดยธรรมชาติอย่างชัดเจน
come questi radunanzi avesse un chiaro carattere penitenziale.
การแสดงองค์ต่อสาธารณะครั้งแรกของพระเยซูเจ้าคือการมีส่วนร่วมในการ
Il primo atto pubblico di Gesù è dunque la partecipazione
ภาวนาร่วมกันของประชาช
a una preghiera corale del popolo.
น เป็นการสวดภาวนาด้วยสำนึกผิด
Una preghiera del popolo che va a farsi battezzare.
ซึ่ง ทุกคนยอมรับว่าเขาหรือ เธอเองเป็นคนบาป
Una preghiera penitenziale
นี่คือสาเหตุที่ยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ประสงค์จะทัดทานพระองค์
dove tutti si riconoscevano peccatori.
เขากล่าวว่าข้าพเจ้าควรจะรับพิธีล้างจากท่าน
Per questo il Battista vorrebbe opporsi, dice: sono io
แต่พระ เยซูเจ้าทรงยืนยันให้เป็นเช่น
che ho bisogno di essere battezzato da te
นั้น เพราะ นี่คือการ ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาเจ้า
e tu vieni da me. Il Battista
เป็นการแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับสภาพมนุษย์
capisce che
ของเรา
chi era.
พระเยซูเจ้าทรงสวดภาวนากับคน บาปประชากรของพระเจ้า
Ma Gesù insiste, il suo è un atto che obbedisce la volontà del Padre,
พระองค์มิได้ทรงประทับอยู่ ฝั่งกระโน้นของแม่น้ำเพื่อ แสดงให้เห็นถึงความแตก
un atto di solidarietà con la nostra condizione umana.
ต่างและห่างไกลจากผู้คนที่ไม่นบนอบเชื่อฟังแต่พระองค์
Egli prega con i peccatori del popolo di Dio.
กลับทรงจุ่มพระบาทลงในน้ำที่ใช้ทำพิธีล้างนั้น
Questo mettiamolo in testa.
ด้วยเหตุนี้พระเยซู
Gesù è giusto, non è che...
เจ้า จึงไม่ใช่พระเจ้าที่ทรงอยู่ห่างไกล
Ma lui
ในการประเดิม พระพันธกิจพระองค์ประทับอยู่ด้านหน้าประชาชนที่สำนึกผิด
ha voluto scendere fino a noi, peccatori.
ทรงเปิด ช่องที่เราทุกคน
E lui
ต้องมีความกล้าที่จะก้าวผ่านและตามพระองค์
prega con noi. E quando noi preghiamo,
ไป
lui è con noi pregando.
จาก นั้นจึงตรัสต่อไปว่า
Lui è con noi perché è in cielo pregando per noi.
ในวันนั้นที่ริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนคือบรรดามวลมนุษย
Gesù sempre prega con il suo popolo,
ชาติ
sempre prega con noi,
ที่โหยหาการสวดภาวนาแต่ไม่ได้แสดงออกมาให้เห็น
sempre. Mai preghiamo da soli,
และเหนืออื่นใดก็มีประชาชน
sempre preghiamo con Gesù.
ที่เป็นคนบาปคนที่คิดไปเองว่าพวกเขาไม่ได้เป็น
Non rimane sulla sponda
ที่รักของพระเจ้าคนที่ไม่กล้า
opposta del fiume, e ho
ก้าวข้ามธรณี ประตูพระวิหาร
giusto voi peccatori, per marcare la sua diversità e la distanza dal popolo disobbediente, ma
คนที่ไม่ สวดภาวนาเพราะไม่คิดว่า ตนเองจะมีค่าคู่ควร แต่พระเยซูเจ้า เสด็จมาเพื่อทุกคนแม้แต่คน
immerge i suoi piedi nelle stesse acque di purificazione.
อย่างพวกเขา และพระองค์ก็ทรง เริ่มเลยด้วยการเข้าร่วมกับ
Si fa
พวกเขา
come un peccatore.
โดยการ สวดภาวนาพระ
E questa è la grandezza di Dio.
เยซูเจ้าทรงเปิดประตูสู่สวรรค์
Dio, il suo figlio,
และพระจิตเจ้าก็เสด็จลงมาทางช่องนั้น
si annientò se stesso
เมื่อเราสวดภาวนาเราจะไม่สวดอยู่เพียงลำพังคนเดียวเ
e
พราะพระเยซูเจ้าจะทรงสวดภาวนาไปพร้อมๆกับเรา
apparve come un peccatore. Gesù non è un Dio lontano
โดยศีล ล้างบาปเรากลับกลายเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์
e non può esserlo. L'incarnazione lo ha rivelato in modo compiuto e umanamente impensabile.
และโดยพระหรรษทานของพระจิตเจ้า เราก็สามารถแบ่งปันคำ
Così, inaugurando la sua missione,
ภาวนาของพระเยซู เจ้าซึ่งเป็นการแสดงออกที่ไม่สิ้นสุดของบทสนทนาแห่งความรักที่ทรง
Gesù si mette a capofila di un popolo di penitenti, come incaricandosi di aprire
มีต่อพระบิดาได้
una breccia
ตลอดช่วงพระชนชีพของพระเยซู
attraverso la quale tutti quanti noi,
เจ้าพระองค์ต้อง ประสบกับความยาก
dopo di lui,
ลำบากและความ
dobbiamo avere il coraggio di passare.
ทุกโศกที่ต้องสู้ทนไม่ว่าจะเป็นการประณามจากโลก
Ma la strada, il cammino è difficile.
หรือแม้กระทั่งความเกลียด ชังและการข่มเหงที่รุมเร้าแต่พระเยซูเจ้าก็ไม่เคยไร้ที่พักพิงอันปลอดภัยเลยเพราะพระองค์ทรงพักพิงในพระบิดาเจ้าอย่างชั่วนิ
Lui va a aprire il cammino. Il Catecismo della Chiesa Cattolica spiega che questa è la novità della pienezza del tempo.
รันดร์
Dice così: la preghiera filiale che il Padre aspettava dai suoi figli
พระเยซู เจ้าทรงรับของ ประทานนี้เพื่อเรา
è finalmente vissuta dallo stesso Figlio.
และพระองค์ ก็ทรงเชื้อเชิญเราให้สวดตามที่พระองค์ทรงภาวนา
Si avvicinavano al Giordano,
อาจจะมีบ้างที่ระหว่างภาวนา
nuda l'anima
เรารู้สึกเฉื่อยชาและเคว้งคว้าง
e nudi i piedi. Così è l'umiltà,
และมันดูเหมือนชีวิตจะไร้ค่าอย่างสิ้นเชิง
perché per pregare ci vuole umiltà.
มันเป็นเวลา นั้นโดยเฉพาะที่เราต้อง
Ha aperto i cieli come Mosè aveva aperto le acque del Mar Rosso,
ขอให้คำ ภาวนาของพระ เยซูเจ้ากลับกลายมาเป็นคำภาวนาของเราเองด้วย
perché tutti noi potessimo transitare dietro di Lui.
จากนั้นเราจะ ได้ยินเสียงจากสวรรค์ที่ดังกว่าเสียงที่เกิดขึ้นจากส่วนลึกในตัวเรา
Gesù ci ha regalato la sua stessa preghiera, che è il suo dialogo d'amore con il Padre.
กระซิบถ้อยคำของความอ่อนโยน
Ce lo ha donato con un seme della Trinità
บอกกับเราว่า เรา เป็นลูกที่รักของพระเจ้า
che vuole attecchire nel nostro cuore.
และเป็นความชื่นชมยินดีของพระบิดาเจ้าในสวรรค์
Accogliamolo, accogliamo questo dono, il dono della preghiera, sempre con Lui, e non sbaglieremo. Grazie.
เที่ยงวันอาทิตย์สมโภชนักบุญทั้งหลาย 1 พฤศจิกายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงเตือนใจคริสตชนให้นึกถึงกระแสเรียกสู่ความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนและโดยรวม
Cari fratelli e sorelle, Buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงตั้งข้อสังเกตถึงวันฉลองนักบุญทั้งหลาย
Questa solenne festa di tutti i santi,
ว่าเป็นการเชื้อเชิญสัตบุรุษ ให้พิจารณาความหวังอันยิ่งใหญ่ที่มีพื้นฐานมาจากการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซู
la Chiesa ci invita a riflettere sulla grande speranza,
คริสต์
la grande speranza
ทรงเชิดชูบรรดา นักบุญทั้งหลาย
che si fonda sulla resurrezione di Cristo.
และบุญยราศีว่าเป็นประจักษ์พยานแห่งความหวังของคริสต
Cristo è risorto
ชนที่เชื่อถือได้
e anche noi saremmo con Lui, saremo con Lui.
มากที่สุด นอกจากนี้ยังทรงเชื้อเชิญให้เราทุกคนเลือก
I santi e i beati sono i testimoni più autorevoli
ความบริสุทธิ์ความอ่อนโยนและความมีเมตตา
della speranza cristiana,
ขณะเดียวกันก็ให้มอบความวางใจไว้ในพระเจ้าและอุทิศ
perché l'hanno vissuta in pienezza
ตนเพื่อความยุติธรรมและสันติ
nella loro esistenza, tra gioie e sofferenze,
จากนั้นพระองค์จึงทรงนำพิจารณาพระ วรสารของนักบุญมัทธิวบทที่
attuando le beatitudini che Gesù ha predicato e che oggi
5 ข้อ1ถึง 12 กอไก่เรื่องความ สุขแท้จริงประการที่2และ3พระองค์ตรัสว่า
risuonano nella liturgia.
พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนและคำเทศสอนนั้นก็
Le beatitudini evangeliche,
กลับมาดังก้องอีกครั้งในพิธีกรรม
infatti, sono la via della santità.
นี่คือหนทางสู่ความศักดิ์สิทธิ์
Mi soffermo ora su due beatitudini, la seconda e la terza.
สำหรับความสุขแท้จริงประการที่สองก็คือผู้เป็นทุกข์โศกเศร้า
Gratitudini e comprensioni. Gesù proclama beati coloro che piangono
ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน
per queste realtà
ถ้อยคำเหล่านี้ดู
e nonostante tutto
เหมือนจะขัดแย้งกันเพราะการเป็นทุกข์โศกเศร้า
confidano nel Signore
นั้นไม่ใช่เครื่องหมาย
e si pongono sotto la sua ombra.
แสดงถึงความชื่นชมยินดีหรือมีความ สุข
Non sono indifferenti
แต่พระเยซูเจ้าทรงประกาศว่าผู้ที่โศก
e nemmeno induriscono il cuore nel dolore,
เศร้าเพราะความทนทุกข์
ma sperano con pazienza
บาปและความยากลำบากในชีวิตประจำวันแต่ยัง
nella consolazione di Dio.
วางใจในพระเจ้าและอยู่ใต้ร่มเงา ของพระองค์ย่อมเป็นสุข
E questa consolazione la sperimentiamo
ยามเมื่อเจ็บปวดพวกเขาก็
già in questa vita.
มิได้เฉยเมยและไม่ทำให้จิตใจของพวกเขาต้อง แข็งกระด้าง
Nella terza beatitudine Gesù afferma beati i miti,
แต่พวกเขาอดทนรอคอยการปลอบโยนจาก พระเจ้า
perché avranno, vogliono sovrastare e dominare su tutto,
ส่วนความสุขแท้จริง ประการที่สามพระเยซูเจ้าตรัสว่า
né imporre le proprie idee
ผู้มีใจอ่อน โยนย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะ
e i propri interessi a danno degli altri.
ได้รับแผ่นดินเป็นมรดก
Queste persone
ความอ่อนโยนคือคุณลักษณะเฉพาะของพระ
che la mentalità mondana non apprezza
เยซูเจ้าที่ตรัสถึงพระองค์เองว่า จงเรียนรู้จากเราเพราะ
sono invece preziosi
เรามีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน
agli occhi di Dio. In questo momento
ผู้มีใจอ่อนโยนคือผู้ที่รู้จัก
della vita, anche mondiale, dove c'è tanta aggressività,
ควบคุมตนเองเว้นช่องว่างไว้สำหรับผู้อื่น
e anche nella vita, nel cammino della santità.
ไม่ต้องการจะครอบงำหรือกำหนดแนวคิดของตนหรือผลประโยชน์เพื่อสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น
Ascoltare, rispettare, non aggredire, mitezza.
คนเช่นนี้อาจจะไม่ได้รับการชื่นชมจากโลกและความคิดอย่างโลก
Di affidarsi al Signore nella povertà di spirito e nell'afflizione,
แต่พวกเขามี ค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า
impegnarsi per la giustizia e per la pace,
พระเจ้าประทาน ดินแดนแห่งพันธสัญญา แก่พวกเขาเป็นมรดก
tutto questo significa andare controcorrente
นั่นก็คือชีวิตนิรันดร
rispetto alla mentalità di questo mondo,
ความสุขแท้จริงประการนี้เริ่มต้นขึ้น
rispetto alla cultura del possesso,
ที่นี่และจะได้รับการเติมเต็มในสวรรค์
del divertimento senza senso,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลา
dell'arroganza
เช่นนี้ที่โลกเต็มไปด้วยความ
verso i più deboli.
ก้าวร้าว
Questa strada evangelica è stata percorsa dai santi e dai beati.
ความอ่อนโยนจึงเป็นหนทางที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความอ่อนน้อมและความมีเมตตา
La solennità di oggi, Che celebra tutti i santi,
แล้วนั้นพระสันตะปาปาจึงทรง
ci ricorda la personale e universale vocazione alla santità
เชื้อเชิญ สัตบุรุษให้เลือกชีวิตที่บริสุทธิ์ อ่อนโยนและมีเมตตา
e ci propone i modelli sicuri
มอบความวางใจไว้ในพระเจ้าด้วยความยากไร้ฝ่าย
per questo cammino che ciascuno percorre in maniera unica, in maniera irripetibile.
จิตวิญญาณและในความ ทนทุกข์ นี่หมายถึงการสวนกระแสกับความคิดฝ่ายโลกกับวัฒนธรรมแห่งการครอบครอง
Basta pensare all'inesauribile varietà di doni che ci dà lo Spirito Santo
ความสนุกสนานที่ไร้ความหมาย และความหยิ่งยโสต่อผู้ที่อ่อนแอที่สุด
e di storie concrete che c'è tra i santi e le sante. Non sono uguali.
ที่สุดพระองค์ทรงกล่าวทิ้งท้ายว่า
Ognuno ha la propria personalità e ha sviluppato la sua vita
บรรดานักบุญและบุญยราศีได้ย่างก้าวไปบนหนทางแห่งการเผยแผ่พระวรสารนี้
nella santità secondo la propria personalità. Una madre, come noi,
และการฉลอง นักบุญทั้งหลายในวันนี้เตือนใจเราให้นึกถึงกระแสเรียกสู่
la Vergine Maria. Noi la veneriamo col titolo di Regina di tutti i santi,
ความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนและ โดยรวม
ma è prima di tutto la madre
ที่ได้เสนอแบบอย่างที่แน่นอนสำหรับการเดินทางครั้งนี้
che insegna a ciascuno a raccogliere e seguire i suoi figli.
ที่แต่ละ คนจะเดินแบบไม่เหมือนใครในวิธีที่ไม่สามารถจะทำซ้ำได้ตามจินตนาการของพระจิตเจ้า
Ella ci aiuta ad alimentare il desiderio di santità camminando sulla via delle beatitudini.